อยากได้ใช่ไหมล่ะมนุษย์จัดให้แค่ตกทุกวัน ให้คำถามมาฝนตกเครียดหนักหรือ ฝนตกเย็นสบาย หรือ ฝนตกรู้สึกไม่ค่อยสบาย อืม อืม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 